ฮีโร่ของฮารันกลับมาแล้ว ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า ฉันจะบอกคุณว่า Dying Light Beast แตกต่างจากภาคก่อนหน้าอย่าง Dying Light 2 Stay Human อย่างไร มันสนุกจริง ๆ หรือไม่ มีเนื้อหามากพอที่จะเทียบเคียงกับภาคต่อ AAAA เต็มรูปแบบได้หรือไม่ และยังมีจุดไหนที่ยังขาดอยู่บ้าง หลังจากที่ได้ลองเล่นอย่างละเอียดแล้ว ฉันจะสรุปทุกอย่างให้คุณฟัง หากคุณชอบวิดีโอนี้กดปุ่มสมัครสมาชิกให้ด้วยนะครับ ค่ะ มันจะมีความหมายกับผมฉันมากเลย เมื่อ 3 ปีที่แล้ว Dying Light 2 มีศักยภาพที่จะดีกว่านี้มาก แต่ด้วยเหตุผลหลายประการ มันจึงทิ้งให้มีความต้องการอีกมาก โชคดีที่ข้อบกพร่องหลายอย่างได้รับการแก้ไขแล้ว ในขณะที่จุดแข็งยังคงอยู่ การแสดงของ The Beast นั้นน่าพอใจอย่างไม่คาดคิด ไม่ใช่เพราะมันปฏิวัติซีรีส์ แต่เพราะมันรู้สึกเหมือนการกลับไปยังองค์ประกอบที่ดีที่สุดของต้นฉบับ คุณวิ่งได้เร็วขึ้น ต่อสู้ได้น่าพอใจมากขึ้น และประสบการณ์โดยรวมก็สนุกมากขึ้น เหตุผลใหญ่ประการหนึ่ง อาจเป็นการกลับมาของใบหน้าคุ้นเคย คลายเครน ฮีโร่ในตำนานแห่งฮาราน ระบบความก้าวหน้าและต้นไม้ทักษะของเกม ได้รับการปรับให้เรียบง่ายมากขึ้น ความสามารถในการ parkour หลายอย่างที่ใน DL2 ถูกปลดล็อกในช่วงกลางถึงปลายเกม สามารถใช้ได้ตั้งแต่เริ่มต้นที่นี่ ข่าวดีคือเครนเริ่มต้นด้วยพลังเต็มเปี่ยม ข่าวร้าย นอกจากการเพิ่มพลังชีวิตแล้ว การ level up ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกแข็งแกร่งขึ้นมากนัก แล้วคุณจะเพิ่มพลังได้อย่างไร ในเมื่อเครนรู้สึกว่าเต็มศักยภาพแล้ว คำตอบคือ โหมดสัตว์ร้าย เมื่อคุณโจมตี หลบหลีก หรือแม้กระทั่งได้รับความเสียหาย คุณจะเติมเกจพิเศษ เมื่อเกจเต็มแล้ว คุณสามารถปลดปล่อยโหมดคลั่ง ที่ทั้งการโจมตีและการป้องกันจะพุ่งสูงขึ้น คุณสามารถฉีก Volatiles ออกเป็นชิ้น ๆ ด้วยมือเปล่าได้ เรื่องราวเกิดขึ้นที่เมือง Beaver Valley เมืองเล็ก ๆ ในยุโรปตะวันตก ซอยแคบและบ้านเรือนที่ตั้งอยู่บนเนินเขา สร้างเป็นเขาวงกตที่อันตรายสำหรับการเล่น parkour ขณะที่บริเวณรอบนอกมีป่าไม้ ภูเขา บึง ทุ่งนา และเขตอุตสาหกรรม สนามเด็กเล่นที่ออกแบบมาเพื่อแฟน ๆ ของการเล่น free running โดยเฉพาะ การต่อสู้กลับมาเป็นจุดสนใจอีกครั้ง ตามที่ผู้พัฒนาได้กล่าวไว้ มีศัตรูทั้งหมด 73 ประเภท แต่ละประเภทมีปฏิกิริยาความเสียหายที่ไม่ซ้ำกัน อย่างน้อย 12 แบบ ทุกการโจมตีจะทิ้งร่องรอยที่มองเห็นได้บนศัตรู และเสียงของเนื้อที่ถูกฉีกขาดนั้น ให้ความรู้สึกสะใจอย่างน่าประหลาด หลังจากความวุ่นวายของ Dying Light 2 The Beast ได้แก้ไขข้อบกพร่องหลายประการ การตัดฟีเจอร์ที่เกินความจำเป็นออกไป ต้องใช้ความกล้าหาญ แต่ทำให้gameplay หลักโดดเด่นกว่าที่เคย แม้ว่าแฟนพันธุ์แท้บางคน อาจรู้สึกว่าเนื้อหาค่อนข้างบาง แต่การอัปเดตอาจขยายเพิ่มเติมได้ หากคุณผิดหวังกับการเปิดตัวของ Dying Light 2 อย่าข้าม The Beast นี่คือ Dying Light 2 ที่คุณต้องการเสมอ